โอ้ ฟ้าแล้วแนวล้วนบลบวนคบทวนดีดาตกแต่งแปลงมาดวงพกามาลาเหยหอมหวนเฮา หวมเก้าขาบกาบก่อนก่อยน้อมกาถาพันพร้อมอ้อมหอมเหล่านี้ก่อนเหล่านี้ก่อนทอนทอกนอบลงบังคมพนมก่อนเอาพรบอนนี่สุภสีดีพร้อมเฮออมโหมงันสวงสิงสันบันทันพวงไทยเกตทองคืนคืนกองคืนคืนกองเป่าห้องตองสิงเสพเสียงเพียงเอียงเลียงลายลังใหญ่ปากไฟฟูงขาสักกาดอมรวยรวยพานของพรที่ผัดมิ่งบวรมิ่งบวรช่วยข้ามาสลอนมาสลอนสัพพกรเกิงเก่าแฝงเศร้ายาสุไร พาขวัญไทยพาขวัญไทยเธอเถินเสินมาเอกเรื่องละเรื่องตาสุขันหาพวงหุ่มเอินเอาขวัญมาหุ่มแขนหุ่มตุ่มหอย่อเอาพรบอนนี้สถิตยังพวงขวัญ พวงขวัญสถิตยังพวงขวัญ
รายงานตัวเลย ครับใช่ครับอาครับพุ่มกับหนองยาไซครับ
ครับ
ครับ